สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
หน้าเด็ก
ตื่นเต้นมากครับวันนี้ พร้อมจะมีความสุขกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเพลงเพราะๆจากแก่นนภัทรกันเลยครับ คนที่มีรอยยิ้ม
เวลาเอียงกายซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก
คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจสวัสดีด้านบนครับ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันมีโปรดฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที โลกดูเท่าๆไม่เคยเปลี่ยนสี เพื่อการรอคอย ที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ค่า ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีต่อจะฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามา ด้วยความเดียวดายของฉัน ช่วยกัน ขอ ในพัน โอ้โห เฝ้ารอคอยมานาน ให้ฉันหาทางเธอสักที ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันอย่างนี้โปรดเธอ ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ สักที สวัสดีครับ Two one two ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ Hello, how are you? I'm fine. Thank you. Sit down please. นะครับก็วันนี้ เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มีโอกาสมากับวาโก้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณท่านผู้บริหารมากๆที่ไว้วางใจกันนะครับที่ให้การให้มาเป็นครั้งที่สองนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับที่มาวาโก้คูล ตื่นอกตื่นใจทุกครั้งนะครับผม ชื่นอกชื่นใจทุกครั้งเพราะอะไร เพราะวาโก้เรามี นมเย็นมาแจกทุกคน นะครับเดี๋ยวตอนท้ายนี่นะครับจะมีนมเย็นมาแจกทุกคนใครที่กำลังรู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจหรือว่าอยากจะมีอะไรดื่มๆแก้กระหายวาโก้เรามี ชา นมเย็นมาฝากทุกคนวันนี้ นะครับผมเอาละฮะใครเป่านกหวีดอะไรฮะ มียามมาด้วยเหรอครับวันนี้ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ชาวพัทยาทุกคนนะครับวันนี้การนภัทรมาที่เซ็นทรัล พัทยานะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แฟนๆวันนี้เนี่ยคับคั่งมากๆเลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมมีเพลงพิเศษมาฝากหลายเพลงเลยครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงหนึ่งในพันล้านเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับไกลแค่ไหนคือใกล้ใจ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนดังบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ อย คงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมานานๆไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร ช่วยกัน อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ สนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายเอากรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผม ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจฉันยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เคย เปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมานานๆไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร พร้อมๆกันดังๆอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ สนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย สวัสดีทุกท่านนะครับผม กันนภัทรมาแล้วนะจ๊ะ ตอนสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆเลย อีกไกล บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีสิ่งใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันนั้นมีความหมาย มีความหมาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับผม
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ครูก็คุยเป็นทางการอีกครั้ง
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดให้กับกันหนึ่งครั้งค่ะ
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าเกินมาตรฐานไหมคะเสียงเนี่ยเกิน 120 เดซิเบลไหมกัน
เกือบยัง
เกือบ
ไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะ
ครับผม อีกนิดนึงในขอเสียงแบบ
เดี๋ยวให้กรี๊ดกันต่อ
180 เดซิเบลได้ไหมครับ โอเค โอเค อันนี้ถึง อันนี้ถึง อันนี้ถึง
เชื่อค่ะว่ารักมากโอเคไหมคะถ้าอย่างนั้นแล้วแน่นอนนะคะสำหรับแฟนของการแล้วอยากจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้การมีอะไรให้ติดตามบ้างเอ่ย
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็มีละครเรื่องคู่กรรมครับ ก็กำลัง
คู่กรรม
on air อยู่ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีทางช่อง 5 ครับ
ทางช่อง 5 นะคะคิดถึงกันก็ดูคู่กรรมได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับ รับบทเป็นวนัทนะฮะ ก็อย่าลืมดูโกโบริ อังสุมาริน แล้วก็วนัทด้วย ตอนนี้กำลังกลับมาเมืองไทยแล้ว เข้มข้นมากๆครับผม
ค่ะ เข้มข้นขึ้นแล้วนะคะกันขามาถึงภายในงานว่าก็คือ แล้วคำว่าคือของการนี่คือยังไงเอ่ย
คู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นความแบบ
ค่ะ
มีเสน่ห์ดึงดูด
อ่าฮะ
นะครับผมแบบว่าเราเจอใครปุ๊บเนี่ย Oh my god you are very cool อะไรประมาณนี้ครับ แบบว่าเรารู้สึกว่าเราแบบพูดได้เลยว่าเขาคูลจริงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันคือความแบบ
เหรองั้นอธิบายสักนิดหนึ่งละกันถ้าพูดถึงการแต่งตัวคำว่า cool ที่มาถึงปุ๊บแล้วการทำท่าเมื่อกี้ you so cool เป็นเช่นไร
น้อยชิ้นครับผม
กันคะ ถ้าการพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแฟนคลับแก้ผ้านี่สาไม่ช่วยนะ
เออ คือต้องดูวัยด้วย ต้องดูวัยด้วย ดูความเหมาะสมด้วยว่าเราได้หรือเปล่า นะครับผม
ได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แน่นอนค่ะสำหรับนะคะแฟนของการเชื่อว่าน่าจะร้อนระอุแน่นอนการร้อนไหมคะ
ร้อนครับร้อนครับ
ร้อนเดี๋ยวสักครู่นะคะสำหรับการเนี่ยเราเพื่อแฟนคลับเดี๋ยวเราเสิร์ฟนมเย็นฟรี
ครับ
แต่แฟนๆของหนุ่มกันเนี่ยเดี๋ยวซื้อวาโก้เดี๋ยวแจกนมเย็นให้นะคะ
จริงเหรอครับ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้การลองชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ ตอนนี้นะครับทุกท่านกำลังอยู่กับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผม ของ วาโก้ Cool นะฮะที่ให้ทุกท่านเนี่ยได้คลายร้อนกันในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ใช่นวัตกรรมปลายเย็น
ใครที่รู้สึก ร้อนอกร้อนใจ
ค่ะ
ผมว่าใส่วาโก้ Cool เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เย็นอกเย็นใจแน่นอน
แน่นอนแต่เย็นชื่นใจเดี๋ยวนมเย็นพร้อมเสิร์ฟปาร์ตี้นมเย็นนะคะสายเชื่อมั่นพัฒนามูแต่เมาเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับมีบอกว่าคว้าอะไรขึ้นมาให้สั่งแน่นอนเลย
นะครับผม
อยากจะสนุกกับกันต่อไหมคะ